โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จ
สื่อประกอบการเรียนการสอน งานประดิษฐ์เครื่องศิราภรณ์ ผลงานแบบอย่างที่ดี Best Practice และเกิดเป็นนวัตกรรม Innovation ประกอบด้วยขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง การลอกลายฉลุลาย สอง เย็บเสริมลวดเข้าโครงประกอบดอก สาม ตีลายกระแหนะลาย สี่ ลงพื้นขาวด้วยสีน้ำมันขาว ห้า ลงสีเฟกเพื่อเตรียมผนึกแผ่นทอง หก ลงทองขัดทอง และขั้นตอนที่เจ็ด ประดับแววเพชรพลอยและกระจก ขั้นตอนที่หนึ่ง การลอกลายฉลุลาย ถือเป็นขั้นตอนแรกในการวางท่าแบบแพทเทิร์นลงบนแผ่นประเก็นและลอกลวดลายให้คมชัดตามต้นฉบับ สามารถที่จะยืดหยุ่นถ่ายย่อขยาย ตามไซส์ของผู้สวมใส่ จะต้องมีความละเอียดละออทุกซอกทุกมุมของแบบลายไทยที่ได้ลอก ขั้นตอนที่สอง การเย็บเสริมลวดเข้าโครงประกอบดอก สำหรับขั้นตอนนี้นะครับ อุปกรณ์สำคัญนั้นก็คือเข็มก้นทอง เชือกด้าย และก็ลวด สามอย่างนี้เราจะต้องรู้จักขั้นตอนของการเย็บให้ถูก ในการดึงเชือกให้ตึง เป็นการสร้างความแข็งแรงและดัดไปตามรูปที่ต้องการ ขั้นตอนที่สาม การตีลายกระแหนะลาย หลังจากที่ครูนักเรียนได้เรียนรู้ถ่ายทอดการผสมดินแล้ว เราก็จะนำดินมาทำการตีลายไปตามแผ่นประเก็นที่เราเข้าโครงเข้ารูปกันแล้ว หัวใจสำคัญนะครับสำหรับขั้นตอนตัวนี้คือความคมชัด แล้วก็แผ่นเรซินที่ดีๆ หากมีแผ่นบล็อกที่ดีๆ ก็จะทำให้เกิดลวดลายที่สวยงามขึ้นได้เยอะแยะมากมาย ขั้นตอนที่สี่ การลงพื้นขาวด้วยสีน้ำมันขาว ขั้นตอนนี้จะเป็นขั้นตอนที่ ลงสีหลังจากที่เกิดการตีลายแห้งสนิท ใช้สีน้ำมันสีขาวยี่ห้ออะไรก็ได้ ปรับสภาพสีพื้น เพื่อให้เกิดความขาวพร้อมที่จะนำพาไปสู่ขั้นตอนของการลงสีเฟก ติดตามด้วยขั้นตอนที่ห้า การลงสีเฟก เพื่อผนึกแผ่นทองสีเฟกนี้จะมีให้เลือกหลากหลาย จะเป็นเฟกแดง เฟกขาว เฟกดำนะครับ แล้วแต่ที่เราจะเลือกใช้ สีเฟกจะมีคุณสมบัติทำการดูดแผ่นทอง เวลาที่จะผนึกแผ่นทอง ใช้วิธีการโดยเอามือสัมผัส ให้เกิดความรู้สึกหนึบๆ เพื่อที่จะดูด นั่นคือเป็นช่วงจังหวะที่พร้อมแล้วสำหรับการที่จะผนึกลงแผ่นทองครับ ขั้นตอนที่หก การลงทองขัดทอง ทองนั้นมีให้เลือกสองอย่าง คือทองวิทยาศาสตร์และทองคำเปลว ถ้าหากว่าเราลงทองได้เนียนสวยแวววาว ก็จะทำให้ชิ้นงานนั้นเกิดความสวยงาม ปัจจุบันนั้นสามารถที่จะเพิ่มเทคนิคด้วยการลงทองเสร็จแล้วเอาไปล้างน้ำนะครับ ทำให้ผงทองที่ติดค้างนั้นออกไปได้อย่างละเอียด ทำให้ชิ้นงานนั้นสะอาดเกลี้ยงเกลาขึ้น ขั้นตอนที่เจ็ดเป็นขั้นตอนสุดท้ายคือการประดับแวว พวกเพชรพลอยหรือจะเป็นกระจก ขั้นตอนนี้จะเพิ่มชิ้นงานให้เกิดความแวววาวสวยงาม เพิ่มคุณค่าให้กับชิ้นงาน อยู่ที่เราจะเลือกประดับเพชรพลอย หรือประดับด้วยกระจก ชิ้นงานตัวนี้จะทำให้งานนั้นมีคุณค่ามากขึ้น ด้วยวัสดุพื้นฐานว่าเราจะเลือกเล่นด้วยความแวววาวชนิดไหนนะครับ เราจะได้ชิ้นงานที่สวยงามเล่นด้วยเพชรพลอย โดยเป็นพลอยชิ้นใหญ่ๆ เบอร์ต่างๆนะครับ แล้วก็เพชรทั่วไปจะนิยมใช้เป็นเพชรขาว เพชรแดง เพชรเขียว เบอร์ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ นะครับ ผลงานสื่อประกอบการเรียนการสอนงานประดิษฐ์เครื่องศิราภรณ์ ถือเป็นผลงานแบบอย่างที่ดี Best Practice และนำมาซึ่งเกิดนวัตกรรม Innovation จากผลงานดังกล่าว ถือเป็นการจัดการเรียนการสอนที่เน้นบูรณาการทักษะชีวิตให้แก่ผู้เรียน ผู้เรียนเกิดทักษะอาชีพสามารถที่จะสร้างรายได้ให้แก่ตนเอง ผู้เรียนเกิดความซาบซึ้งภาคภูมิใจในผลงานของตนเอง ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์สืบสานมรดกทางวัฒนธรรม ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการสร้างเครือข่ายการเรียนรู้สู่งานวิทยากรเพื่อเผยแพร่ ผู้เรียนมีส่วนช่วยเหลือสังคมร่วมกันบริจาคแก่สถานศึกษาที่ขาดแคลนงานเครื่องศิราภรณ์ และสุดท้ายผู้เรียนสามารถที่จะเป็นส่วนหนึ่งในนวัตกรรมเด่นของสถานศึกษา Best Practice Innovation